สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องการงานการเงินของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคม 2564 ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้คือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางทีมันอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะเอาละค่ะ เรามาเริ่มดูสถานการณ์โดยทั่วไปของชาวธาตุลมในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหากันก่อนเลย ว่าจะเกิดอะไรกับคุณบ้าง ขออนุญาตจับไพ่ให้กับชาวธาตุลม 10 ใบนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่2เหรียญ จริงๆชาวธาตุลมเรามองว่า ชีวิตของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้แตกต่างจากช่วงที่ผ่านมาสักเท่าไหร่นะคะ การใช้ชีวิตของคุณยังคงเดิม แล้วก็ใครที่ทำงานร่วมกับคนทางบ้านเนี่ยค่ะ หรือว่าทำงานกับคนในครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจที่ก่อนหน้านี้มันซบเซา มันจะเหมือนเป็นการพลิกวิกฤต ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะเห็นลู่ทางอะไรบางอย่างจากการที่คนในครอบครัวเนี่ยแนะนำหรือว่าชักชวนทำให้มีเงินไหลเข้ากระเป๋านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอเรียงไพ่ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะมาอ่านให้กับคุณฟัง แล้วก็ถ้าใครเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยค่ะ เรามองว่าคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาได้นะ เพราะว่า1ดาบอาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่ากู้เงินหรือว่า ขอร้องความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ Seven of Cups เรามองว่าชาวธาตุลมในช่วงนี้มีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็อารมณ์ของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าคิดมากเศร้า แล้วก็ความคิดของคุณเนี่ยมันเป็นการคิดเพราะว่ามีบุคคลหลายๆคนเนี่ยค่ะ มากวนใจคุณด้วย แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยเช่นกัน ไพ่ตัวตนของคุณในตอนนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Sticks นั่นหมายถึงชีวิตของคุณเนี่ย มักจะมีเส้นทางใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ถึงแม้ว่าจะเจอวิกฤตยังไงก็แล้วแต่ มันก็จะมี ช่องทางลู่ทางเข้ามาอยู่เสมอในช่วงเวลาที่คุณมีปัญหา ในช่วงนี้ก็เช่นกัน ชีวิตของคุณเนี่ยยังดูเหมือนผ่านไปได้ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดี จะบอกว่าดีก็ไม่ได้ เพราะว่าขึ้นมาขนาบข้างกับไพ่ Duality นั่นหมายถึงชีวิตของคุณเนี่ยมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงตอนเนี้ย พอเข้าช่วงเดือนสิงหา มันอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าถ้าหากว่าใครการงานแย่อยู่เนี่ย มันสามารถพลิกกลับมาดีได้ แต่ว่ามันดีได้เพราะว่าอาจจะเป็นเกณฑ์ที่คนรักอุปถัมภ์ หรือว่าคนที่รักเราเนี่ยแหละอุปถัมภ์ทำให้งานของคุณเนี่ยยังมีหนทางไปต่อได้ แต่ว่าก็แลกมากับการที่ว่าต้องอ้อนวอนต้องขอร้องให้ใครคนนั้นเนี่ยช่วยเหลือ ซึ่งจะเน้นเป็นการที่ว่าคนที่ช่วยเหลือเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะคะ ทีนี้ไพ่ขนาบข้างนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands ในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่มีรถเป็นของตัวเอง มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือยานพาหนะ อาจจะมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซม แล้วก็ไพ่ Ten of Stick นั่นหมายถึงคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหน่วยงานราชการ หรือว่าการตัดสินใจที่เด็ดขาดอยู่ใต้อำนาจ อย่างเช่นงานในหน่วยงานราชการ งานที่เกี่ยวกับ กึ่งองค์กรรัฐ หรือว่าระบบการขนส่งอะไรเงี้ยค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Ten of Stick มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเปลี่ยนงาน หรือว่าคำว่าเปลี่ยนในที่นี้ก็อาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนภายในองค์กร หรือเรียกง่ายๆคือ ขยับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้การเงินของคุณเนี่ยดีขึ้น แต่ก็จะหมดไปเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยแล้วก็รถลายานพาหนะด้วยเช่นกัน ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามองว่าชาวธาตุลมเนี่ยค่ะขึ้นมาเป็นไพ่ Six of Swords เรามองว่า คุณเจอปัญหาหลากหลายมากในช่วงที่ผ่านมา แต่คุณก็ข้ามผ่านมาได้ ในตอนนี้ปัญหาที่คุณเคยเจอ มันเหมือนจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้ว แต่ว่าก็ยังต้องพึ่งอำนาจของคนรัก หรือว่าต้องพึ่งอำนาจของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขารักคุณที่เขาเห็นใจคุณเนี่ยช่วยเหลืออยู่ และในตอนนี้คุณเองอาจจะรู้สึกคาดหวัง กับสิ่งใหม่ๆ อย่างเช่น การที่ว่ามีงานใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างเช่นงานโปรเจกต์ใหม่ หรือว่าคุณเองเนี่ยอาจจะอยากจับงาน2งาน ก็มีเกณฑ์ที่ว่าคุณกำลังคาดหวังให้ใครบางคนเนี่ยช่วยเหลือคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในเดือนสิงหาคมอะค่ะ ไพ่ดันขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Dick นั่นหมายถึง คุณจะต้องสู้เพียงลำพังละ คนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยจะเป็นคนเดิมๆ ซึ่งเขาก็จะช่วยแค่เรื่องเก่าๆเท่านั้น ส่วนเรื่องใหม่หรือว่าการลงทุนครั้งใหม่เนี่ยสำหรับชาวธาตุลมขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Dick นั่นหมายถึงคุณต้องควักเงินเก็บของคุณขึ้นมาใช้จ่ายเองแล้วนะ หรือว่าเอาเงินเก็บของคุณเนี่ยมาลงทุนเองแล้วนะ จะไม่มีใครช่วยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยค่ะพอเข้าเดือนสิงหาคม งานเก่าๆที่มีปัญหาจะคลี่คลายไปค่ะ แต่ว่างานใหม่ที่อยากจะไฟต์ต่อเนี่ยคุณเหมือนคนที่สู้เพียงลำพัง ยิ่งคนที่อยู่ภายในองค์กรที่ว่า เหมือนคุณเป็นพนักงานบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ ต่อให้คุณเลื่อนลำดับขั้นลำดับชั้น หรือว่าเพิ่มเงินมากขึ้น คุณจะรู้สึกเหมือนทุกคนไม่มีการช่วยเหลือกันเลย ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเอาชีวิตรอด ส่วนคนที่เป็นเจ้าของกิจการตัวเอง นั่นหมายถึงคุณ control ลูกน้องไม่ได้ ลูกน้องเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบอยากออกอยากเปลี่ยนงาน หรือว่าไม่อยากอยู่กับคุณแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเนี่ยเขาได้ผลตอบรับมาไม่เต็มที่ ก็มีเกณฑ์ที่ลูกน้องเนี่ยจะหนีหายไป ก็กลายเป็นว่าชาวธาตุลมคนที่มีงานเป็นของตัวเอง หรือว่ามีลูกน้องอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะต้องไฟท์เพียงลำพังในช่วงเดือนสิงหาคมในช่วงครึ่งเดือนแรก คราวนี้เรามาเจาะในเรื่องของงานกันหน่อยค่ะว่างานของชาวธาตุลมเป็นยังไงบ้าง งานของชาวธาตุลมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาขึ้นมาเป็นไพ่ Four of Swords นั่นหมายถึง มันอยู่ที่ว่าคุณน่ะจะท้อก่อนหรือเปล่านะ เพราะว่างานน่ะมันยังเดินหน้าต่อไปได้นะคะ แล้วก็คุณเองอาจจะไม่ได้จับงานงานเดียว ถ้าจับงานสองงานเนี่ย ช่วงชีวิตของคุณในช่วงเนี้ยจะค่อนข้างวุ่นวาย แต่อย่างน้อยมันยังมีเงินเข้ากระเป๋า ถือว่างานยังไปได้ดีอยู่ค่ะ งานจะติดขัดน้อยกว่าชาวธาตุอื่นๆ แต่ไพ่ Eight of Swords ขึ้นมานั่นหมายถึง ใครบางคนที่ทำงานแบบออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ จะมีปัญหาเยอะหน่อยค่ะ จะมีข้อผิดพลาดหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกไม่ได้ หรือว่าการที่ว่าขายไม่ออกในช่วงนี้ ปัญหาเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพสินค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยควรทำให้เต็มที่หรือว่าใส่ใจมันนิดนึงนะคะ ไม่งั้นจะเสียลูกค้าได้ แล้วก็ไพ่ Strength นั่นหมายถึงชาวธาตุลมเรื่องงานของคุณยังไปรอดยังโอเคดีอยู่ ยิ่งถ้าจับงานสองงานเนี่ยวุ่นวายหน่อยแต่ว่าไปได้ค่ะยังเติบโตได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเท่าปีก่อนๆ แต่ก็ยังถือว่าคุณยังอยู่รอดได้ แต่ไพ่ Strength เนี่ยนั่นหมายถึงคุณต้องเด็ดขาดมากกว่านี้ หรือว่าอย่าทำตัวขี้เกียจอย่าล่าช้านะคะ ไม่งั้นเนี่ยจะเกิดการที่ว่า เหมือนทำไม่ทันคนอื่น หรือเรียกง่ายๆคือมีคู่แข่งเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานในบริษัทนะคะไพ่ Strength ขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายถึงคุณต้องกระตุ้นตัวเองแล้วนะ คุณกำลังถูกจับตามอง กำลังถูกเพ่งเล็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พยายามโชว์ศักยภาพของคุณให้เต็มที่ ส่วนในเรื่องของการเงินของชาวธาตุลมนะคะ การเงินของชาวธาตุลมขึ้นมาเป็นไพ่ Justice นั่นคือสิ่งที่คุณควรได้รับค่ะ แสดงว่าการเงินของคุณยังไหลเวียนดีอยู่ค่ะ ความขยันของคุณจะทำให้คุณเนี่ยมีเงินใช้ตลอดทั้งเดือนสิงหาคม การเงินเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่นจนมากเกินไปนะ การเงินของคุณจะไม่ได้ติดขัดค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่เหลือเก็บมากมายนัก แต่ถ้าหากว่าคุณใช้เงินเป็น คุณก็จะยังมีเงินเก็บอยู่บ้าง ถึงแม้ว่าจะไม่มากเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในเดือนสิงหาคมเนี้ยคุณจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ คุณช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะคะ ถ้าช่วยมากเกินไปจะกลายเป็นตัวเองเดือดร้อน คราวนี้เรามาดูในเรื่องความรักโดยทั่วไปของชาวธาตุลม ส่วนใครที่อยากดูแบบเจาะจงเนี่ยค่ะ สามารถดูได้ในเรื่องของดวงความรักของคนแต่ละราศีหรือดวงความรักของคนแต่ละวันซึ่งลงไว้ให้แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องความรักของชาวธาตุลมนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Wands เรามองว่าอาจจะเพิ่งเจ็บเพิ่งจบเพิ่งเลิกมา ยังมีกำแพงใจอยู่ แต่สำหรับคนที่โสดมานานๆเนี่ยเรามองว่าจะมีใครบางคนที่เป็นคนที่ติดมากๆอาร์ติสโลกส่วนตัวสูง เข้ามาหาคุณค่ะ แต่เขาเองอาจจะเหมือนไม่กล้าที่จะบุ่มบามเข้าหามากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าอยากสานสัมพันธ์หรือว่าถ้าถูกใจกันเนี่ยชาวธาตุลมอาจจะต้องเป็นคนที่ว่าวิ่งเข้าหาเขาก่อนเอง ส่วนคนที่คบกันมานานแล้วหรือว่ามีคู่ชีวิตแล้วเนี่ยในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Chariot คุณจะ คุณจะช่วยเหลือกัน คุณจะผลักดันกันเดินหน้าไปร่วมกัน ก็คือไม่มีใครเหนือกว่าใคร ทั้งคู่จะจับมือกันพยายามร่วมกันทำให้ความรักแล้วก็หน้าที่การงานเนี่ยเติบโตมากขึ้น ก็คือ ช่วยกันรัก ช่วยกันเก็บ ช่วยกันออม ช่วยกันทำมาหากินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ เกิดในชาวธาตุลมนะคะสำหรับคนที่รักกันมานานหรือว่าเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยอาจจะมี plan เริ่มที่จะมี plan วางแผนอนาคตร่วมกัน หรือว่าบางคนอาจจะมี baby มีตัวน้อยเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ ถือว่าความรักโอเคดีแน่นแฟ้นดีค่ะ คราวนี้เรามาดูไพ่ไกด์ไพ่คำแนะนำให้กับชาวธาตุลมกันบ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ แต่ว่ามันยังแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามองแต่จุดด่างพร้อย หรือว่าอย่ามองแค่ว่าเราทำผิดพลาดแล้วอย่ามามัวโทษตัวเองค่ะ ค่อยๆแก้ไขปัญหาค่ะ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้น คุณจะจัดการมันได้หรือว่าแก้ไขมันได้ แล้วมันจะออกมา perfect อย่างที่คุณต้องการนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ clover นั่นหมายถึงมันอบอุ่นดีค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรต้องมานั่งห่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนรักเองก็อาจจะมีเรื่องต้องปรึกษาคุณเช่นกัน แต่ด้วยความที่ว่าคุณเนี่ยชาวธาตุลมอาจจะเหมือนวางตัวเป็นผู้นำมากเกินไป ลองฟังคนอื่นบ้างนิดนึง หรือว่าฟังคนรักบ้างนิดนึง เขาอาจจะมีเรื่องอยากปรึกษาคุณนะคะ แล้วมันถึงจะเข้าอกเข้าใจกันดีมากขึ้น โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านคำทำนายสำหรับชาวธาตุลม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ